ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินนี้คือเสียงจากทิดบ้วนบางประม้า อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ วันนี้เสียงที่ส่งมายังท่านทั้งหลาย ก็จะได้คุยกับท่าน ในเรื่องที่สำคัญมาก เพราะอะไรครับ เพราะว่า ในสัปดาห์ระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ไปจนกระทั่งถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นั้น ผมเรียกว่าเป็นสัปดาห์แห่งการ เปลี่ยนแปลงฤดูกาล เพราะฉะนั้น เมื่อฤดูกาลเนี่ยเปลี่ยน วิถีชีวิต การกระทำของเรา ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสภาพ ฤดูกาลด้วย เหตุที่เราพูดเช่นนี้ หลายพื้นที่อาจจะยังหนาว หลายพื้นที่เริ่มร้อนแล้ว นะฮะ แต่ว่า ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยา ได้ประกาศแจ้ง อย่างเป็นทางการก็คือว่า ฤดูหนาวปีนี้ จะสิ้นสุดลง วันที่ 28 กุมภาพันธ์ และ เราจะเข้าสู่ ฤดูร้อน หรือว่าฤดูแล้ง นะ ไปจนกระทั่งถึงช่วง กลางเดือนพฤษภาคม นะครับกลางเดือนพฤษภาคม เพราะฉะนั้นระยะนี้ถ้าใครติดตามฟังรายงานอากาศก็จะมี สื่อหลายสำนัก นะครับที่ แจ้งมาแต่โดยสรุป ผมย่อให้ฟังว่า แล้งปีนี้ อุณหภูมิถ้าเทียบกับปีที่แล้วจะร้อนน้อยกว่าปีที่แล้ว แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความไม่ร้อนนะ เพราะว่าบางแห่งก็ยังมีอุณหภูมิ ถึง 42 องศาเซลเซียสก็ยังมี นะฮะ แม้ว่าบอกว่าร้อนน้อยกว่าปีที่แล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ร้อน แต่ตามความคาดหมายเนี่ย เราก็คาดหมายว่า ในช่วงฤดูร้อนฤดูแล้งที่จะมาถึงเนี่ย มันจะมีฝน แซมเข้ามา เป็นระยะระยะ นะครับ แต่ที่เป็นห่วงก็คือว่า พอไปเข้าฤดูฝน เราก็กลัวว่า ฝนมันจะน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ทุกอย่างที่พูดมานี้ ล้วนแล้วแต่เป็นการคาดการณ์ คาดหมาย คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นคิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ฉะนั้นเรื่องลมฟ้าอากาศ เอาแน่เอานอนไม่ได้แต่เราคาดคิดเอาไว้ก่อนได้ เพราะฉะนั้น พอฤดูกาลเปลี่ยน พฤติกรรมของอากาศ ที่จะแสดงออกให้เราได้เห็นคืออะไร มันจะเกิดพายุ ฝนฟ้าคะนอง บางคนอาจจะเรียกว่าพายุฤดูร้อน นะครับเกิดฝนตกฟ้าผ่า ต้นไม้ที่ปลูกอยู่ก็อาจจะหักโค่น นะเพราะว่าลมแรง หรือจะด้วยเหตุ อะไรก็สุดแท้แต่ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ผม อยากจะบอกกล่าวกับท่านว่า ท่านลองสำรวจดูว่าที่บ้านท่านเนี่ย มันมีต้นไม้ใหญ่ แล้วต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นน่ะ มันอยู่ใกล้บ้านไหม เวลานี้มันใหญ่มากไหม มันใหญ่เพราะว่า มันใหญ่แล้วมันทึบไหม คือเราไม่เคยตัดแต่งกิ่งเลยหรือเปล่า ถ้ามันทั้งใหญ่ทั้งทึบ พอลมพายุมาแรงๆ มันก็จะหักโค่น และก็อาจจะล้มทับ บ้านช่องห้องหอหรือแม้แต่ชีวิตผู้คนตลอดจนทรัพย์สินต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นท่านตรวจสุขภาพต้นไม้ต้นนั้นหรือยัง ราก มีร่องรอยการทำลายของปลวกไหม ผิวของลำต้น มีอาการผุกร่อนไหม มีเนื้อแห้งเนื้อตาย กี่ส่วนของต้นแล้ว อันนี้ก็คือสุขภาพของพืช แต่สิ่งที่เราต้องทำ ไม่ว่าสุขภาพมันจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ ท่านจะต้องรีบ ไปตัดแต่ง กิ่งของต้นไม้ต้นนั้น ให้มันโปร่ง ถ้ามันโปร่ง มันก็จะไม่ต้านลมใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ต้านลมและเมื่อมันไม่ต้านลมเนี่ย ลมพัดมาเนี่ย ลมก็จะพัดผ่านต้นไม้ต้นนั้นไป นี่ถ้าเรา ยังไม่สามารถที่จะ จำกัดความสูงของต้นไม้ได้ ก็ต้องตัดกิ่งให้โปร่ง ให้การระบายอากาศ เป็นไปได้อย่างดีอันนี้โอกาสโค่นล้มก็ไม่มี แต่ถ้าทรงพุ่มทึบ ต้นก็สูงไอ้อย่างนี้แล้วก็ เรียกว่ามันต้านลม ก็มีโอกาสที่จะล้มได้ นะฮะ คราวนี้ อีกประการหนึ่ง ถ้าทำได้ ให้รีบทำ คือในปัจจุบันเนี่ย ถ้าไม่ใช่อยู่ในป่า ต้นไม้ในป่าที่ต้องการความสูงความยาวของต้นไม้เนี่ย เราก็มักจะตัดแต่งทรงต้น ให้ ทรงต้นเตี้ย นะฮะทรงต้นเตี้ย หมายความว่า พอระดับความสูง เกิน3เมตรเราตัดยอด นะฮะ ตัดยอด พอเราตัดยอดปั๊บ มันก็จะแผ่ทรงพุ่ม ออกไปด้านข้าง อันนี้ก็จะ ไม่ต้านลม นะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสหักโค่นก็จะมีน้อยลง พอพูดถึงเรื่องนี้ทีไรเนี่ยผมก็จะชอบ ยกตัวอย่าง ตรงพระแท่นดงลัง ก็จะมีบ้านชาวบ้าน ก็เป็นห้องแถวธรรมดานี่แหละแต่หน้าบ้านเขาปลูกขี้เหล็ก เขาปลูกต้นไม้ แล้วเขาก็จะตัดยอด ให้ ทรงพุ่มเนี่ยมันแผ่กว้าง มันก็จะเป็นผลดีว่าหน้าแล้งนี้ ก็จะได้ร่มไม้ สำหรับที่จะแก้ปัญหาเรื่องความร้อน ทีนี้ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ นอกเหนือจากที่เราต้องตัดแต่งกิ่งต้นไม้เนี่ยมันไม่ใช่แก้ปัญหาในเรื่องแรงลมอะไรต่ออะไรอย่างเดียวนะ มันยังแก้ปัญหาอย่างอื่นได้อย่างเช่นเราปลูกต้นไม้แล้วเราปล่อยให้มีต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้บ้านเนี่ย บางครั้งกิ่งมันก็ไปแตะชายคาบ้าน สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ มันก็เป็นช่องทางเดินของ หนู งู โดยเฉพาะงู ขึ้นต้นไม้ เลื้อยพาดขึ้นหลังคา ขึ้นไปทำอะไร ก็งูก็จะตามหนู มันจะไปกินหนูครับ หนูก็ฟันสัตว์ฟันแทะ มันก็แทะ ชายคาบ้านไม้เมยแอบเข้าไปอยู่ ใต้ชายคา งูก็ตามติดเข้าไปกิน ถ้าบางบ้านชายคาบ้านไม่แข็งแรง ก็บางครั้ง มีชีวิตอยู่ งูก็อาจจะหล่นปุ๊ลงไปในห้องนอน ก็เป็นไปได้ นะไอ้นี่มันเพราะการตัดแต่งต้นไม้การรักษาทรงต้นของต้นไม้ไว้เนี่ย มันมีผลดี หลายอย่างนะครับ นี่ก็คือสิ่งแรกที่ท่านจะต้อง ทำและก็ต้องรีบดำเนินการโดยด่วนที่สุด นะครับ เพื่อรับความแปรปรวนของ ลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้น จากนั้น มันก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วง ร้อน ในฤดูร้อน นะมีนาเมษาพฤษภา2 เดือนครึ่งเนี่ย ผมก็มักจะพูดเสมอบอกว่า ถ้าเป็นภาครัฐ ก็ควรจะฉกฉวยโอกาส2 เดือนครึ่งเนี่ย ในการแก้ปัญหา น้ำท่วม เพราะ คุณจะขุดคูคุณจะลอกคลอง หรือคุณจะบูรณะแม่น้ำให้มันลึกแล้วกว้าง เพื่อรองรับน้ำฝนที่ตกลงมา ไม่ให้มันไหลเละเทะ ไหลทิ้งลงทะเลไปอย่างน่าเสียดาย แก้ปัญหาน้ำท่วมต้องแก้ตอนช่วงแล้ง พอในขณะที่ฟ้าฝนกำลังตก ผมก็บอกว่าตอนนั้นน่ะ คุณจะเก็บน้ำเอาไว้ตรงไหน คุณจะบริหารจัดการน้ำเฉลี่ยไปตรงไหนอย่างไร เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง เพราะฉะนั้น เวลาเราทำอะไรเนี่ย เราต้องมองไปล่วงหน้า นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญของพี่น้องก็คือว่า พอช่วงแล้ง บ้านท่านมีน้ำมา ท่านได้เก็บน้ำไว้หรือยังตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ถ้าบอกว่าไม่มี ถ้าไม่มีอย่างนี้ วิธีปฏิบัติในชีวิตจากนี้ไปอีก2 เดือนกว่าๆ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ถ้ามีเราก็สามารถ ที่จะใช้น้ำ ในการอุปโภคบริโภคหรือจะทำการเกษตรได้ และถ้าน้ำมีแต่ไม่เยอะ เราก็ไม่ฝืนธรรมชาติโดยการไปปลูกข้าว ถึงใช้น้ำมาก เราก็หันไปปลูกพืชใช้น้ำน้อย นะปลูกพืชตระกูลถั่วปลูกข้าวโพด นะเป็นข้าวโพดหลังนา หรือจะอะไรอะไรก็สุดแท้แต่ว่า เรื่องของการที่ สมัยก่อน เราไม่มีระบบการขุด บ่อขุดคูขุดคลองหรือระบบการส่งน้ำ ตามระบบท่ออะไรต่างๆของเราเนี่ย สมัยก่อนมันไม่ค่อยมีวัสดุอุปกรณ์ ชาวบ้านใช้ช่วงแล้งนี้ทำอะไรครับ ใช้ช่วงแล้งนี้ ในการที่ ตัดวงจร ศัตรูพืช บางคนเขาพอแล้งปั๊บเขาไม่ทำนะ เขามีที่แต่เขาไม่ทำ พอเขาไม่ทำ โรคที่เคยระบาด ก็ยุติ แมลงที่เคยรบกวนก็ยุติ เพราะ มันไม่มีพืช ที่จะเป็นอาหารให้มันดำรงชีพดำรงชีวิต พอปลูกใหม่ มันก็มีโรคน้อยแมลงน้อย แล้วยิ่งปีนี้มีข่าวบอกว่าฝนฟ้า อาจจะมีแซมมาเป็นระยะระยะเพราะฉะนั้นช่วงไหน ดินแห้ง นะครับ เตรียมพร้อม บางคนเขาก็ จัดแจงเรียกไอ้หนุ่มรถไถมาเลย มาทำอะไรครับ มาไถที่มาไถกลบหญ้า เพื่อให้หญ้า กลายไปเป็นปุ๋ย พลิกผิวดิน นะฮะไถดิน เพื่อที่จะ ตัด วงจร ของศัตรูพืชทั้งหลายทั้งปวง และการไถดินแล้วเราก็อาศัยแสงแดดที่แผดร้อน มาฆ่าเชื้อ ที่มีตกค้างในดิน มาทำลายไข่แมลงที่ตกค้างอยู่ในดิน ให้ตายไป นะครับเพราะฉะนั้นบางคนเขาก็ใช้ช่วงนี้ในการเตรียมดิน เพราะว่าเรารู้กันดีว่า ถ้าเราเป็นนักเกษตร เมื่อไหร่ที่ฝนลงจัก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  เราทำงานพวกนี้ไม่ได้ รถไถลงไปไถไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ฉวยโอกาสจังหวะตรงนี้ แต่บางคนพอมีน้ำ ที่จะประคับประคองได้ บางคนก็ใช้ช่วงฤดูแล้งเนี่ย เปลี่ยนที่ว่างเปล่า ให้กลายเป็นโรงงานปุ๋ย แต่คนบอกฮะ จะสร้างโรงงานปุ๋ยในพื้นที่ไม่ใช่ เปลี่ยนที่นาเปลี่ยนที่ไร่ให้เป็นโรงงานปุ๋ย คือ ถ้าเป็นที่ไร่ เราก็ถ้าเป็นที่ดอนนะ เราก็เอาเมล็ด ปอเทือง มาหว่าน นะฮะ5 กิโลกรัมต่อไร่ แล้วผ่านไป 45-50 วัน เราก็ไถกลบ มันก็จะกลายเป็นเศษซากอินทรีย์วัตถุ น้ำหนักสดประมาณ 2,000 กว่ากิโล น้ำหนักแห้งก็เฉลี่ยก็ประมาณสักเกือบเกือบพันหรือ1,000 กิโลกรัม ต่อไร่ ดินก็จะฟูเลย จากดินแน่นดินทึบ ดินก็จะกลายเป็นดินฟองน้ำ ที่อุ้มน้ำแล้วก็เก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ได้ดี อันนี้คือเปลี่ยนที่นาเป็นโรงงานปุ๋ย แต่ถ้าเป็นที่นาที่ลุ่ม มีน้ำ ท่านก็อาจจะปลูก แทนที่จะปลูกปอเทืองมันไม่ได้มันแฉะ เราก็ไปปลูกสโนแอฟริกัน ก็เปลี่ยนที่นาเป็นโรงงานปุ๋ย เสร็จแล้วพอมีอายุอานามครบรอบ50 วัน เราก็ไถกลบ นะพืชพวกนี้มันมีจุลินทรีย์พระเอกที่ชื่อว่าไรโซเบียม ที่เขาจะตรึงไนโตรเจนจากอากาศ แล้วก็สร้างปุ๋ยเราก็ไถกลบ <coughs> อันนี้เรียกว่าเป็นการทำ ปุ๋ยพืชสด นะครับหรือท่านจะใช้พืชตระกูลถั่ว อะไรอะไร ก็สุดแท้แต่ นะครับ นี่ คราวนี้บางแห่ง โชคดีขังน้ำได้ แต่น้ำก็ไม่ได้เยอะมากมายจนถึงขนาดที่จะต้องทำนากัน บางคนเขาก็ ปล่อยน้ำขัง ในกระทงนาไม่เยอะนักหรอก เสร็จแล้วก็ไปเอาแหนแดง มาปล่อย แหนแดง ที่โพรงใบ มันมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน นะครับ สอดแทรกอยู่ที่โพรงใบ และมันก็สามารถที่จะสร้างอาหารได้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพอถึงช่วงที่เราจะทำนา เราก็ปล่อยแห้ง แล้วเราก็เตรียมดินไถที่ มันก็จะได้ ปุ๋ยชีวภาพ ที่เกิดจากการเลี้ยง แหนแดง นะครับ นี่เพราะฉะนั้น ตัวเราอาจจะรู้สึกมันอยู่เฉยๆไม่ได้เพาะไม่ได้ปลูกอะไรแต่เราได้ปุ๋ยไง เราได้ปุ๋ยก็เท่ากับว่า เราก็ทำงานเหมือนกัน การใช้พื้นที่ดินต่อเนื่องกันตลอดทั้งปี ไม่มีหยุดหย่อนไม่มีได้พักเลยนั่นน่ะ โรคระบาด แมลงก็รบกวน นะฮะเพราะฉะนั้นฤดูนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็น ฤดู เปลี่ยนที่เป็นโรงงานปุ๋ย หรือจะบอกว่าเป็นฤดูที่เราพักดิน นะฮะให้ดินได้พักผ่อน หรือเราจะเรียกว่าเป็นช่วงของการ เตรียมดิน ไถดินเตรียมดินไว้ให้พร้อม บางคนไถเสร็จ ชักล่อง รอเลย นะเตรียมที่จะปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยอะไรก็ ว่ากันไป นะครับ และในระหว่างนี้ตัวเราเอง เราก็มีอาชีพรอง คือเป็นเกษตรกรหรือเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ท่านต้องมีอาชีพหลัก อาชีพรองอาชีพเสริม3อย่าง นะอย่างอาชีพรอง บางคนมีฝีมือ หน้านี้ ไม่เหมาะทำนา เขาก็ไปใช้แรงงาน เป็นนายช่าง เป็นช่างไม้ รับเหมาก่อสร้างเล็กๆน้อยๆซ่อมแซมบ้านช่องห้องหอ ก็มีรายได้เป็นรายวัน นะครับ หรือบางคน ก็อยู่กับบ้าน ที่บ้านมีต้นไม้ต้องตัดแต่งกิ่งไม้ที่ตัดแต่งออกมาแล้วก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเขาก็มาแกะสลักสลาเป็นรูปตุ๊กตา นะฮะ แล้วเขาก็ทำเงินทำรายได้ พอฟ้าฝนเริ่มตกมา ก็ค่อยว่ากัน นี่ก็เป็นวิถีชีวิตที่ถ้าเราปรับตัว นะฮะกับฤดูกาล งั้นวันนี้ผมจึงพูดว่าฤดูกาลเปลี่ยน เราจะต้องทำอะไรบ้าง ถ้าท่านเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดมาสิ่งที่ผมบอกมามันจริงแฮะ ก็อย่าฟังเฉยๆฟังแล้วท่านก็ลงมือปฏิบัติ เพราะว่ากว่าเราจะจองคิวรถไถกว่าเราจะเตรียม อะไรต่อมีอะไรต่างๆมันก็ทุกวันนี้มันต้องมีการเตรียมการล่วงหน้า ก็ขอให้กำลังใจทุกท่าน ในโครงการที่ผมบอกว่า ให้มีสุขทุกฤดู คือฤดูร้อนก็อย่าบ่นฤดูหนาวก็อย่าบ่นฤดูฝนก็อย่าบ่น นะไม่ว่าจะ ร้อนจะฝนตกหรือจะหนาว เราก็มีความสุขได้ทุกฤดูกาลนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร